สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับคนที่ต้องการออมเงินนะครับของธอสนะครับออมเงิน 5,000 ลุ้น 1 ล้านบาทนะครับเป็นการออมเงินผ่านฉลากออมทรัพย์นะครับชุดเกล็ดดาวนะครับซึ่งจะเริ่มขายวันแรกคือวันที่ 20 ตุลาคม 2563 นะครับซึ่งจะเป็นหน่วยละ 5,000 บาทนะครับลุ้นรับเงิน 1 ล้านบาททุกเดือนนะครับตลอดระยะเวลา 24 เดือนพ่วงรางวัลเลขท้ายนะครับแล้วก็เลขสลับเลขท้ายด้วยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่มองหานะครับการลงทุนนะครับผ่านฉลากออมทรัพย์นะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับในการลงทุนของธอสนะครับผ่านชุดเกล็ดดาวนะครับลงทุนแค่ 5,000 นะครับผมมีลุ้นถึง 1 ล้านบาทนะครับผมผลิตภัณฑ์สลากออมทรัพย์ของธอสนะครับชุดเกล็ดดาวนะครับจะเริ่มจำหน่ายวันอังคารที่ 20 ตุลาคมนี้นะครับผมจำหน่ายรวม 3 ล้านหน่วยนะครับหน่วยละ 5,000 บาทจำนวน 3 ล้านหน่วยกรอบวงเงินอยู่ที่ 15,000 ล้านบาทนะครับซึ่งแบ่งออกเป็น 3 หมวดหมวดละ 1 ล้านหน่วยนะครับอายุฉลากอยู่ที่ 2 ปีผลตอบแทนหน้าฉลากอยู่ที่ 0.4% ต่อปีออกรางวัลทุกเดือนนะครับรวม 24 ครั้งแบ่งเป็นรางวัลที่ 1 มูลค่า 1 ล้านบาทนะครับรางวัลที่ 2 มูลค่า 50,000 บาทจำนวน 4 รางวัลนะครับรางวัลที่ 3 มูลค่า 5,000 บาทจำนวน 20 รางวัลรางวัลที่ 4 มูลค่า 500 บาทจำนวน 20 รางวัล ต่อหมวดนะครับคิดเป็นโอกาสในการถูกรางวัลอยู่ที่ 0.0045% เลยนะครับนอกจากนี้การลุ้นรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 3 ตัวนะครับลุ้นได้ครั้งแรกกับรางวัลเลขสลับเลขท้าย 2 ตัวและ 3 ตัวที่ไม่เคยมีในสลากออมทรัพย์ไหนมาก่อนนะครับซึ่งจะทำให้โอกาสในการถูกรางวัลของผู้ออมเงินมีมากขึ้นนะครับผมสลากออมทรัพย์ของธอส.ชุดเกล็ดดาวนะครับสามารถที่จะซื้อได้แล้วที่แอปพลิเคชัน GHB O นะครับหรือที่ทำการสาขาของธนาคารอกสทุกสาขานะครับสามารถท่านไป ซื้อได้เลยนะครับเป็นการออมเงินนะครับสำหรับใครที่ต้องการออมเงินนี่คือ ช่องทางในการออมเงินที่ น่าจะดีที่สุดในช่วงเวลานี้แล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ